สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง อั๋นสายชิวอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปสุ่มไต่แรงอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะไหวไหมเกมนี้จะตึงแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมไปกันเลยนะครับ
This certainly is no greaser. Where's the food? The girls? Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ได้ปืนแล้ว Double kill.
ขอบคุณนะ
Triple kill.
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
skill cooldown อยู่
ไปตรงนั้น
ศาสนาน่าศรัทธามากเพราะว่าทุกวันนี้เรามีพระปีนเสาพระกับ ศาสนามันจะเจริญ จะหา จะหาวัดอยู่ไม่ได้เจริญมากก่อนจะเจริญไปหาวัดอยู่ให้เป็นหลักแหล่งก่อน เพราะคุณมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีเอาพูดเองในไลฟ์คุณบอกว่าคุณอยู่เร่ร่อน คุณเรียกท่านเหรอเรียกคุณ มีอำนาจไล่ ละจะไม่มีอำนาจ หนูไม่มีอำนาจให้ท่านออกจากวัดนะคะหนูมีอำนาจเหรอ สำนักพุทธนู่น มีอำนาจเป็นโต๊ะ ไม่ยอมรับเหรอ ก็ท่านทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมแต่หนูไม่ไปไปเจาะจงว่าผิดแน่แต่หนูบอกว่าให้ไปตรวจสอบดูว่าพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายหรือไม่อย่างไรและหนูให้สัมภาษณ์ชัดเจนเลยว่าถ้าคณะสงฆ์มีมติอย่างไรผมยอมรับตาม ว่าไม่ผิดก็คือผิด มันเป็นความรู้ชาวบ้านเราจะไป
ขอบคุณนะ
Quadra kill.
ของจำนวนจำกัดลายสกรีนรอบแบบนี้เลย พี่พี่ค่ะลายเรา
ช่วยด้วย
แบบนี้เลยน้องเป็นงานของแบรนด์เป็นงานที่ขึ้นอยู่แล้วว่า นะจ๊ะ
Dominating.
ขอบคุณนะ
Unstoppable.
ใส่กางเกงที่มันขึ้นขุย อ๋อทุกคนดูผิวแล้วดีมัน
ขอบคุณนะ Rampage.
ฝากชีวิตกับเขา
ให้ไวให้ว่องเลยค่ะพี่จะให้ไวให้ว่องเลยเอาไปเลยสองร้อยเจ็ดสิบห้า สามสิบ ไลฟ์เป็นประจำจากปกติใครที่ดูไลฟ์อยู่เป็นประจำที่จะรู้ว่างานนี้ ห้าซึ่งเป็นงานที่ เลยว่าไซส์ใหญ่มากคุณแม่หนูจะให้ราคาอยู่ที่สามร้อย บาท ไลฟ์นี้นะคะลูกค้า นะคะลูกค้าจ๋าส่วนงานป้ายฝากลูกค้า
Killing spree!
เป็นกางเกงที่ถ้ามีตัวเลขตัว
ปฏิบัติการจับกุมทนายตั้มและภรรยากลางถนนที่จังหวัดฉะเชิงเทราคุณผู้ชมนะครับว่าเราเพิ่งทราบจากผู้ช่วยผบตรครู่นี้เองที่ท่านให้สัมภาษณ์ว่านี่เป็นการทนายตั้มเนี่ยเตรียม ประเทศ แล้วทำไมจะต้องสกัดจับกันต้องพึ่งตำรวจทางหลวงเพราะรถตำรวจสู้รถเขาไม่ได้
เขาออกไปก่อนแล้วหมายจับค่อยตามมาเราจะขับตามเขาไปไม่ทันตัวของก็ ก่อน
เรา สกัดจับ
ไปตรงนั้น
ขับรถตามรถของทนายตั้ม รถของทนายตั้มเนี่ยคือ Porsche Cayenne หรือ Porsche ทนายตั้ม เพื่อ ลงไปครับ เขียนพวกนี้ในรถเนี่ย ยังไม่ตำรวจว่าเออไป สลัก
ถามหน่อย
ถามใคร
ถามหน่อยว่าพิธีน้ำศักดิ์สิทธิ์ในหลวงทรงสมเนี่ยผิดไหม นะฮะทำน้ำมนต์เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยผิดไหม ถามถามคุณเบียร์สืบธรรม
ท่านก็อย่า
ผิดไหม
ท่านก็อย่าไปถามอย่างนี้เลย
ไม่ผิดไหม เอาเรื่องผิดไหมตอบถูกมาถูกเอาเรื่องไหน
ท่านจะได้
แยก
ตอบ เคยเจอเป็นพระ เกณฑ์หนึ่ง เป็นจะไม่รู้ทาง ยังไม่รู้เลยว่า
ถามหน่อย
ถามใคร
ซูเปอร์ฮอตของเรานะสินค้าอย่างอื่นนะ คะอย่าง กด นะกดได้นะคะ พร้อมสติ๊กเกอร์จ้ะสวยๆเลยเอาสองใบนะ ใบที่สองลด on top ให้อีกนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเอาสองใบใบที่สองลด on top ให้อีกจ้าเดี๋ยวนะคะขออนุญาตสินค้านิดนึงนะจ๊ะ
และต่อไปจะเป็นงาน
Killing spree.
โอเคครับ คลิปนี้ก็เดือดเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้ที่หนึ่งนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป และให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
คืออาตมาไม่เคยด่าเขาเลยนะ
ทักสอบถามได้นะคะลูกค้าเนาะยินดี เกี่ยวกับงานสินค้าตัวใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานแก้วน้ำทรงถังแบบนี้เลย เป็นงานแก้วน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย มลนะคะ จะมาพร้อมกับน้ำหลอดพลาสติกอย่างดีเลยนะคะฝาหมุนเกลียวเปิดเติมเครื่องดื่มได้ง่ายด้านในสแตนเลสเกรดสามหรือสี่อย่างดีนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยออก แล้วตัวนี้จะบอกว่าเป็นงาน ดำสนิมด้วย
โห
สี